สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ Thai Udon มาออกกำลังนะจ๊ะพอดีหลังจากที่ส่งลูกครับ ไปซ้อมวอลเลย์บอลเนาะ ซ้อมวอลเลย์บอลชั่วโมงครึ่ง แม่ก็มาหาย่างออกกำลังคือกัน ลองละอาจสิแบบเข้าป่าเห็ดจักหน่อย อาสิมีเห็ดให้เฮาบ่เห็นบ่มื้อนี้ จ้ะ ออกกำลังกายจังซั่นจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง มันก็ตุปุตุปิอยู่คือเก่าหั่นล่ะ ถึงว่าคนมาเลาะหลายมันก็เฮาก็ได้อยู่แหมดู นี่หนึ่งดอกนี่ดอกนึง สองดอกคนต้นไหนอยู่นี่ โอ้ย ฮะ สองดอก สามดอก สี่ดอก โอ้มีอยู่มีอยู่ ว่าคนมาเก็บห้อยคนเก็บอยู่ตัวเฮาก็เฮาก็ได้อยู่ ฝรั่งเขาย่างไกลมาเมื่อกี้ เขาย่างผ่านเขาบ่เห็นเฮาเห็นเสยแล้ว เมื่อกี้จะเอคนเก็บเห็ดนำกัน ป่าเห็ด ชนกันกับป่าเห็ดนั่น ให้ฝรั่งย่างมาสองคนเมื่อกี้ เพิ่นเข้ามาแล้วแต่ว่าเฮา เฮาสิเข้าไปอีกอยู่บ่ฮึ เพิ่นคือเข้าไปแล้ววะ ฮะ เฮาไปส่องมึงอยู่บ่แต่ว่า มันกำลังโผล่ตะปุตะปิดิ เพิ่นบ่เห็นบ่ฮึเพิ่นบ่เอา ฝรั่งเพิ่นบ่เห็นเฮาเห็นเห็นบ่น่ะ นี่ มันก็มีคนเข้ามาอยู่แต่ว่าเขาบ่เห็นเนาะเฮาเห็นเฮาก็ถือว่าเฮาตาดี เออเมื่อกี้นี่ย่างผ่านไปสองคนเขาบ่เห็น เขาเห็นโอ้ยมันเด้อ นี่ดอกนึง นี่ดอกนึง นะ มืดมืดเท่ากับเห็นอยู่ที่เห็ดไหม นี่ดอกหนึ่ง สองดอก อันนี้เห็ดยังไง แม่นบ่เนี่ย นี่ก็แม่นด้วยกันตัวนี้แม่น สามดอก นี่ดินี่ดอกหนึ่ง กำลัง ออกมา โอ้แม่พี่น้องดอกยางงามเลย อืม ดอกยางงาม ดอกยางงามเลยมาสอนเห็ดนำกันดู เลือดดอกออกไง ดู เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดูสองดอก ขึ้นเคียงกันเลย เดี๋ยวไปเอาหมูมันก่อน หมูมันดู มองนี่ มองนี่ดูหาดอกเมื่อกี้เห็ดกิ่งลงมาเนี่ย กิ่งลงมาเนี่ยเราเห็นเห็ดผึ่งเลือดพอดีเราสิไปเก็บเอาเห็ดผึ่งเลือด นี่จังได๋นี่มนเข้าไป มนเข้าไปเห็นบ่ มืดแท้บาดนี่ เห็ดผึ่งเลือดถึงเห็ดผึ่งอีหยัง คิดว่าเห็ดผึ่งล่ะ เพราะว่ามืดมืด โอ้ยเป็นดงเป็นดงอยู่นี่ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง มืด ลงเด้อ ลงเด้อ แข็งอยู่ตัวนี้ เห็ดผึ่งเลือด อันนี้มันโดนกินไปแล้ว แต่ก็แข็งอยู่ มีสองดอก สองดอกขึ้นสองดอกเลย โอ้ย ลองดู เห็ดผึ้งหวานอีกดอกหนึ่ง เห็นบ่ มันก็เห็ดผึ่งเลือดตัวนี่เป็นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่นี่เห็นไหม นี่ไหม สี่ดอก สอง สาม สี่ อุ่นดอกหนึ่ง ห้า ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอก แปดดอกมามืดๆก็ได้เห็ดที่เดี๋ยวนี้ ดู มามืดๆก็ได้เห็ด มึงดูมึงดูมึงดู โอ้ย ก็สิว่าจังใดล่ะเนาะ มึงดู มามืดๆก็ได้เห็ดมึงดูมองนี้ได้จักดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดดอกมองนี่ก็บ่ฮู้ว่าจังใดหรือหมานคักแท้ปีนี้ฮะ นี่แหมสองดอกอีกเหรอ ขึ้นคู่กันเด้เนี่ย โอ้ย หัวหลุดจับ เป็นยัง เห็นบ่ เห็นบ่ เห็ดเอาไม่จักดอกอยู่นี่จะว่าเอาพี่น้องมันกำลังโผล่ขึ้นมา สามดอก อู้ โอ้ยสามดอกใหญ่ๆหม่องนี่แม่ห้องเดียว มากวนนกนกสินอนเฮา นกก็สินอนเราเฮาก็มากวนเขาเนาะมาปลุกเขาให้ตื่น คุณเห็นเห็ดอีกแล้วเห็นพ่อแม่พี่น้อง บ่เห็ด อู้ เห็ด เห็ดเห็ดดอกใหญ่ๆ มีจักดอกมั่งเนี่ย ฮะ ดู ดอกบักงามหนึ่ง ก็สิตัดตัวมีเวลาอยู่ บ่รีบเด้ ข้างนอกยังสว่างอยู่ไหม เห็นบ่ดอกนี่พูนดอกหนึ่งเห็นบ่ โอ้ถ่ายรูปนี่ นี่หนึ่งดอก พูนหนึ่งดอกพูนดอกหนึ่ง เอาก่อน ดอกใหญ่ๆ เห็นบ่ คนย่างออกกำลังข้างนอก อุ้ย เลี้ยวเข้าไปมืดตึ๊บดิ ในป่า ถ้ามันส่อง หูหมองใดมีเห็ดเฮาก็ไปส่องเบิ่งหม้องนั่นล่ะ ถ้ามีเห็ดตะปูตะปิมาสิว่าจั่งใดล่ะ เห็นบ่ล่ะ มีอีกบ่ขึ้นมาอีกบ่ หม้องนี่ มีเห็ดบ่ บ่มี บ่มาบ่ มันขึ้นเที่ยเดียวแค่นั้นแต่มาอยู่มาอยู่ โอ้ยขึ้นอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้วเห็ดหม้องนี่ หม้องที่เขาเคยได้สิบดอก นี่ ขึ้นมาได้สองดอก มืด เห็นบ่ โอ้ยหนาวตอนนี้ควน ควน ควน บรรยากาศในป่าเห็ด โอ้ยพี่น้องควน เออ เว้ย มันก็ มันก็มีเห็ดแหละแต่ว่าคือสิบ่มีเวลาเก็บ คือสิบ่มีเวลาอั่น ตัดขาดอกพ่อแม่พี่น้องมันมืดแล้วแหม นี่ดอกนึง ตาเห็ดเฮา ออกข้างนอกออกข้างนอก ย่างไปจังใด คือเหลียวเห็นอยู่มืดๆก็เห็นเห็ดติดเลย ตาไหม ตาคือสิคักจังเลย โอ้ยพี่น้อง <laughs> เฮาเห็นเห็ดอยู่ไหม เฮาเห็นเห็ดอยู่ไหมมืดๆเบิ่งเด้อ ส่องเบิ่งป่าเห็ด บรรยากาศป่าเห็ด มีเวลาตัดขาแล้วพ่อแม่พี่น้องมืด มีเวลาตัดขาแล้ว เฮาย่างไปเลยป่ะ โอ้ย ให้ย่างออก วนออก วนออกเลยกลับเลย ล่นแล้วล่นกับตาแล้ว ล่นกับตาแล้ว วนออกไปเลยถ้าเห็นเห็ดก็เก็บ ออกข้างใดล่ะ มืด ส่องไฟหาเห็ด เปิดไฟหาเห็ดได้เลย วน ไอ้ หามันขึ้นมาอยู่ตะปูตะปีรถดอก มันเห็นง่ายก็ยังนี่ ป่าบ่หกเนาะ เสียงน้ำไหล อาศัยแสงสะท้อนดูละ เสียงน้ำไหล อยู่ข้างนอกมันสว่างอยู่แต่ว่าในป่ามันมืด บรรยากาศในมื้อแลงเด้หมอก หมอกลง มีมีแสงไฟพร้อม ว่าทางออกแล้วพ่อแม่พี่น้องมาเห็นเห็ดเฮาเฮาก็เก็บคือเก่าล่ะเดี๋ยวเฮาต้องฝ่าวไปกลับบ้าน เดี๋ยวฝ่าวกลับเราไป ไปเอารถเป็นรับลูกชายแล้ว ลูกชายกำลังสิซ้อมวอลเลย์บอลแล้ว มาในชั่วโมงกว่าๆมึงด้วย เต็มกระตาแล้ว บ่ได้ตัดขาดอกพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าฟ้าวเนาะเฮาตอนนี้ก็ ทุ่ม ทุ่มสิบห้าแล้วเนาะเฮามาหกโมงครึ่งได้เฮามาหกโมงอันนี้ทุ่มสิบห้าแล้วอีกสิบห้านาทีลูกชายก็ซ้อมบอลวอลเลย์บอลแล้วนะเฮาฟ้าวไปไปรับลูกชายแล้วจ้ะจังได๋ก็ฝากคลิปนี้ไปเด้อค่ะจะเป็นสำหรับช่อง Thai Udon in Norway ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Thai Udon กับน้องโย่นะด้วยค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บรรยากาศป่าเห็ดเฮาโลดพ่อแม่พี่น้อง หมอกลง หมอกลง หมอกลงพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยมื้อนี้ขับรถกลับบ้านนี่เกือบทุ่มสี่สิบ ทุ่มสี่สิบโดยรู้สึกว่าหมอกมันสิหลายได้มื้อนี้